เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราเดินทางไปญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นโตเกียว โอซาก้า หรือฟุกุโอกะ คุณจะเจอ figure วางขายอยู่แทบทุกที่ ตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อไปจนถึงตึกใหญ่กลางเมือง figure ไม่ใช่ของเล่นธรรมดา แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมญี่ปุ่นไปแล้ว คำถามคือทำไม figure ถึงสำคัญขนาดนั้น วันนี้เราจะพาคุณไปหาคำตอบ figure คือส่วนต่อขยายของ anime ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผูกพันกับโลกของตัวละครมาตั้งแต่ยุค 60 ตั้งแต่เอสโตรบอยโดราเอมอน ไปจนถึงดราก้อนบอลและวันพีซสำหรับแฟนๆ anime การได้เห็นตัวละครโปรดของเรากลายเป็นของจริง ในรูปแบบ3มิติ มันคือความรู้สึกพิเศษคล้ายกับได้สัมผัสโลกแฟนตาซีด้วยมือของตนเอง และนั่นคือเหตุผลข้อแรก figure ช่วยเชื่อมโยงเรากับเรื่องราวที่เรารัก figure เท่ากับงานศิลปะ ในญี่ปุ่น figure ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่ของเล่น แต่มันคือศิลปะที่รวมทักษะหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่การออกแบบการปั้นไปจนถึงการลงสีด้วยมือ บางชิ้นใช้เวลาผลิตนานหลายเดือน และมีช่างฝีมือเฉพาะทางทำงานร่วมกันหลายขั้นตอน มันจึงไม่แปลกที่ figure ในญี่ปุ่นจะมีความจริงจังและพิถีพิถันกว่าหลายประเทศ ธุรกิจระดับหมื่นล้านเยน อุตสาหกรรม figure ในญี่ปุ่นไม่ได้เล็กอย่างที่คิด จากข้อมูลล่าสุดตลาด figure มีมูลค่าหลายหมื่นล้านเยนต่อปี มีบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Good Smile Company Alter โคโตบุกิยะ ที่ผลิต figure ทุกเดือน และทุกปีจะมีงานรวมตัวของนักปั้นมืออาชีพและแฟนคลับจากทั่วโลก เช่น Wonder Festival ที่จัดทั้งแบบฤดูร้อนและฤดูหนาว ญี่ปุ่นจึงให้ความสำคัญกับ figure ในระดับเศรษฐกิจแบบเชิงสร้างสรรค์ที่มีอิทธิพลต่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ การสะสมเท่ากับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น มีแนวคิดที่เรียกว่าโมเทเนียลหรือการไม่ทิ้งของง่ายๆ การสะสม figure ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการให้คุณค่ากับสิ่งของ คนญี่ปุ่นจำนวนมากมองว่าการสะสมคือการฝึกสมาธิ ฝึกความอดทน และการชื่นชมรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็น figure ราคาหลักร้อยหรือหลักหมื่น ทุกตัวจะได้รับการดูแลอย่างดี บางคนถึงกับสร้างห้องพิเศษไว้สำหรับโชว์โดยเฉพาะ figure เท่ากับความทรงจำและตัวตนสำหรับใครหลายคน figure ไม่ใช่ของสะสมธรรมดา แต่มันคือตัวแทนของความทรงจำ บางตัวแทนคือความรู้สึกของตอนเด็ก บางตัวแทนคือแรงบันดาลใจในชีวิต และบางตัวแทนคือของขวัญจากคนสำคัญ เพราะแบบนี้ figure ในญี่ปุ่นจึงมีความหมายมากกว่าที่ตาเห็น ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ figure กลายเป็นสิ่งสำคัญในวัฒนธรรมญี่ปุ่น มันคือศิลปะ มันคือธุรกิจ มันคือความทรงจำ และมันคือหนึ่งในความภาคภูมิใจของประเทศนี้ แล้วคุณล่ะ มี figure ตัวไหนที่มีความหมายกับคุณเป็นพิเศษไหม